สวัสดีครับ ใครที่ได้ไปเที่ยวจังหวัดระนองนะครับผมก็อย่าลืมลองหาโอกาสแวะไปที่ย่านเมืองเก่าดูนะครับ และคุณจะพบว่ากลิ่นอายของเมืองเก่ามีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อเลยแหละครับ ย่านเมืองเก่าระนอง คือย่านที่เต็มไปด้วยตึกเก่า เสน่ห์ของที่นี่ก็คือความงดงามของบ้านเรือนเก่าแก่และตึกโบราณ และยังเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้มีโอกาสชิมขนมโบราณ ซึ่งนับวันจะหาชิมได้ยากอีกด้วยนะครับ อีกสถานที่หนึ่งที่ควรไปเยี่ยมชมก็คือ สุสานเจ้าเมืองระนอง สุสานแบบจีนที่ฝังศพของพระยารัตนเศรษฐี เจ้าเมืองระนองคนแรก ตัวสุสานปูด้วยศิลา3ชั้นสองข้างมีตุ๊กตาแกรนิตโบราณประดับ และยังมีเสาสูง2ต้น ซึ่งสลักตัวอักษรจีนอีกด้วยครับ ย่านเมืองเก่าระนอง อยู่ในเขตอำเภอเมือง บริเวณแยกตลาดเก่า ส่วนสุสานเจ้าเมืองนั้น อยู่ห่างจากเขตเทศบาลเมืองประมาณ 1 กิโลครับ เปิดโลกกว้างด้วยการเดินทาง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยการเที่ยวทั่วไทยกันนะครับ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ